ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตอนนี้ถ้าคิดว่าคุณจะต้องไปอยู่บ้านใคร คงต้องเป็นคุณทาร่านี่แหละที่ผมไว้ใจที่สุด
แต่ถ้าเธอจับนักกันมาลงโทษได้ตามกฎ ฉันจะให้เธอได้พบกันอีก และคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง
ทาร่าเลี้ยงเลือดสีทองไว้
กล้วย
ไม่ใช่เพราะปกป้อง แต่เลี้ยงไว้ฆ่าตอนอายุ 21 ปีต่างหาก ตองไม่รอดแน่
ช่วยด้วย เสียใจด้วยนะ
คุณทาร่า
I was hiding in the shadows. Faces pass me by. Lost the feeling, left so alone. Trust was hard to find. Were you with me? Sparking ignites in the dark. You save me time and time again when you're with me. It's like you set me free, baby. You see every step you brought me closer to love again, to love again.
เลือดของคุณเหรอคะ
ใช่ พวกแวมไพร์ต้องการเรื่องของผม พวกมันบอกว่าเรื่องผมเป็น Golden Blood
แวมไพร์ อย่าร้องนะลูกเด็กดีของแม่ อย่าร้องลูก ขอร้องนะอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว หยุดได้
เด็กคนนี้เป็นโรคเลือดออกง่ายหยุดยาก ยังไงฝากดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณทาร่า ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเงินสนับสนุน
ขาดเหลืออะไรก็แจ้งมาร์คได้เลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้มาร์คจะเป็นคนดูแลทุกอย่างให้
ค่ะคุณทาร่า เดี๋ยวฉันพาตองเข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะคะ ไปลูกไป
เด็กคนนี้เป็น Golden Blood หน้าที่ของเธอคือต้องดูแลเด็กคนนี้จนอายุครบ 21 ปี
21 ปีแล้วครับ
ใช่ เขาเป็นมนุษย์คนสำคัญที่ฉันอยากจะให้เธอปกป้อง หน้าที่เดียวของเธอต่อจากนี้ คือต้องปกป้องตอง
ตอง
ทำได้ใช่ไหม
ครับคุณทาร่า ผมจะดูแลและปกป้องเด็กคนนี้ ด้วยชีวิตของผมครับ
เสียใจด้วยนะ เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นครอบครัวใครหรอก แต่เธอเกิดมาเพื่อฉัน
คุณทาร่า
ฉันคือเจ้าของเลือดทุกหยดในตัวเธอ
คุณคิดจริงๆเหรอว่า ถ้าคุณอายุ 21 คุณจะเป็นอิสระจริงๆ
น่าเสียดาย ถ้าเธออยู่เฉยๆอีกไม่กี่วัน เธอก็จะได้จากโลกนี้ไปแบบ ไม่ต้องรับรู้ความจริงที่เจ็บปวด
ที่ผ่านมา คุณไม่ได้หวังดีกับผม คุณแค่อยากได้เลือดผม แค่นั้นเองเหรอครับ
เธอน่าเอ็นดูก็จริงนะ แต่จะให้ทำยังไงได้ ฉันไม่ยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างมา เพราะพลังที่กำลังจะหมดไปของฉัน
คุณมันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกแวมไพร์เร็วๆที่หวังจะเอาเลือดผม
ต่างสิ ฉันอุตส่าห์ปล่อยให้เธอโตมาถึงตอนนี้ ถ้าเป็นคนอื่น มันคงอดใจไม่ไหว กัดคอเธอไปตั้งแต่วันแรกนะ โชคดีที่ฉันรู้ความลับที่คนอื่นไม่รู้
ถ้าตองอายุ 21 ปีครบเมื่อไหร่ ตองไม่รอดแน่
ไม่จริง อย่ามาโกหก
ใกล้วันเกิดเธอแล้วนะ หายใจให้เต็มที่นะตอง
มาร์คจะกลับมาช่วยผม เขาจะรู้เรื่องความจริงทุกอย่าง
มาร์คเนี่ยนะจะเชื่อคำพูดเธอ
เขาจะเชื่อผม เพราะมันคือเรื่องจริง
แต่ฉันคือคนที่ชุบเลี้ยงเขา และดูแลเขาเหมือนแม่ เขาไม่มีวันเชื่อคำพูดเธอหรอกตอง
ถ้าอย่างนั้นมึงก็ปล่อยให้ตองตายห่าไปแล้วกัน หลับหูหลับตาเป็นหมารับใช้แบบเนี้ย มึงก็แหกตารอดูวันที่ทาร่าสูบเลือดแฟนมึงจนหมดตัว แล้วก็ไปฆ่าแวมไพร์ตัวอื่น นี่คือโอกาสสุดท้ายของตองนะ มึงต้องกำจัดทาร่าซะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย
เงียบๆดิทุบให้มือแตกเองก็ตายอยู่ดี
มาร์ค
เข้าไม่ได้ครับคุณมาร์ค
มาร์ค
ถอยไป
มาร์ค คุณทาร่าขังผมไว้ เขาจะฆ่าผม มาร์ค ทาร่าต้องการ Golden Blood เขาจะกินเลือดผมมาร์ค
คุณทาร่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกตอง
ไม่จริงอะมาร์ค เขาแค่รอให้ผมอายุครบ21แล้วพลังของ Golden Blood จะมีพอสำหรับฆ่าแวมไพร์ตัวอื่น มาร์ค คุณเชื่อผมใช่ไหม เราต้องรีบหนีแล้วมาร์ค ก่อนที่คุณทาร่าจะมา
อยากจะหนีไปไหนเหรอ
มาร์ค
คุณทาร่าครับ เรื่องที่ตองพูด
เมื่อพลังของ Golden Blood กำลังจะหมดลง ร่างกายของมนุษย์ก็จะมีผลข้างเคียงเป็นอาการคลุ้มคลั่ง Delusion แบบนี้แหละ
นี่ดูฉันบ้าแล้ว
ใจเย็นๆตอง ฉันรู้ว่าสมองเธอกำลังปั่นป่วน แต่เธอต้องตั้งสตินะ และจำให้ได้ ว่าฉันเป็นคนปกป้องเธออยู่
ไม่จริง ไม่จริงนะมาร์ค คุณจะฆ่าผม
เธอคิดว่าฉันจะทำอย่างนั้นกับตองลงเหรอ
มาร์ค
ฉันขอโทษนะที่ต้องขังตองไว้แบบนี้ เพราะว่าฉันกลัวว่าเขาจะหลอนจนทำร้ายตัวเอง หรือไม่ก็หนีไปจนฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้ เธอก็เห็นนี่ ว่าอาการหลอนเขารุนแรงขนาดไหน
มาร์ค เชื่อผมใช่ไหม
ตองเพ้อเจ้อไปจริงๆนะครับ ผมฝากคุณทาร่าดูแลด้วยนะ
คนรักของเธอ ก็เหมือนคนในครอบครัวฉันนั่นแหละ
ตอนนี้ผมจับตัวประกันได้แล้วครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ไหนคุณบอกว่าจะดูแลผม ไหนบอกว่าเชื่อใจผมไง มา ถ้าคุณออกไปตอนนี้ เราจบกัน มาร์ค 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 คุณทำอะไรมาร์กอะ
You save me time and time again when you're with me. It's